Morning Trade ค่ะ วิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำวันนี้นะคะ ก็คงจะมาวางแผนการเทรดให้ทุกคนในยามเช้าให้ทุกคนสามารถปรับกลยุทธ์ในการเทรดทองคำกันแบบมือโปรนะคะ ขอส่งลิงก์ไปให้เพื่อนๆสักครู่ ไลฟ์ขึ้นยังเอ่ย ทำไมไม่ขึ้น แป๊บนึงนะคะ เอ๊ะไลฟ์แล้วนะ ทำไมในเพจไม่ขึ้นเอ่ย สวัสดีค่ะ ไลฟ์ขึ้นยัง <laughs> ไลฟ์ขึ้นหรือยังจะแชร์ไปที่ ห้องแต่ว่าไม่เห็นขึ้นในเพจ มันเป็นยังไงนะ ลองปิด Wi-Fi โอเคมาแล้วเห็นแล้วค่ะ มาดูกันแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ส่งลิงก์ไปแล้วนะคะเราสมาชิกเข้ามา โอเคนะคะ กราฟมาละ อ่ะ เราได้ให้วางแผนเอาไว้ว่าที่ทางราคาทองนะคะ เสี่ยงปรับฐานในสัปดาห์ที่แล้วเนาะนะคะ ว่าเสี่ยงปรับฐานนะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าปรับฐานจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็เราให้แผนแบบนี้ไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่ามาแค่เกือบถึงแล้วมีการดีดกลับขึ้น ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมาเอาข้างล่างเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น ขอปรับเป็นข้างล่างเลยละกันทีเดียวนะคะ ซึ่งจิ๊บก็ได้ให้ราคาไปแล้วในห้อง Signal เมื่อเช้านี้นะคะ ก็ มันมาแค่เกือบถึงแล้วก็มีการดีดขึ้นไปนะคะ แล้วก็ อีกอย่างตรงราคาตรงนี้จิ๊บก็ลังเลเพราะว่าจริงๆแล้วว่าโอเคสวิงมันถูกต้องแต่ว่า มัน ไม่มีแนวรับค่าเฉลี่ยอะไร support เลยนะคะ แล้วก็วันนี้ในระบบ Magic เนี่ยมีแนวรับ ในระบบนะคะ สอดคล้องกับแนวรับเส้นค่าเฉลี่ย ก็เลยอาจจะต้องไปเจอกันข้างล่างเลยทีเดียวแล้วกันนะคะ ขยับราคานิดนึงนะคะ เป็น 3172.24 นะคะ เดี๋ยวขอ เพิ่มราคาไปนะคะ 3172.24 3172.24 โอเคนะคะ เป็นดักราคานี้ มันก็คือการปรับฐานนะคะ เพราะฉะนั้นปรับฐานมัน ถ้าคำว่าปรับฐานแปลว่าอะไร แปลว่าการลงมีที่สิ้นสุดนะคะ การลงมีที่สิ้นสุด ดังนั้นนะคะดิฉันคาดการณ์ว่าน่าจะจุดจบมาที่ 3172.24 เลย เป็นไปได้นะคะโอเค 3172.24 แถวนี้เลยนะคะ แถวนี้เลย 3172.24 คะแนนขยับไปนิดนึงก็อาจจะค่อยๆลง ค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะคะ เด้งแล้วก็ลง เด้งแล้วก็ลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็เทรดตามระบบเมจิกเด้ง sell นะคะ ปลอดภัยอย่างเดียวเลยนะคะ ชน trailing พอ จับจังหวะเด้ง sell กดใหม่นะคะ ตามระบบได้เลย แต่ก็ให้ระวังราคาเดิมเอาไว้ด้วยนะคะ ระวังราคาแถว ราคาเดิมเอาไว้แล้วกันเนาะ เผื่อมันเด้งอันนี้จุดราคาที่ต้องระวัง ใช้เป็นระวังละกัน แต่ยังไม่กล้าให้เข้าบาย ดักบาย เพราะว่าไม่มีอะไร support นะคะ 31 3234.28 ไม่มีอะไร support เลย 3234.28 แล้วก็เอาสักประมาณสีเหลืองก็แล้วกันนะคะ ส้มไหมอ่ะ เป็นราคาที่ต้องระวังนะคะ จุดชุดราคาที่น่าดัก buy จะเป็น 3172.24 แต่จุดที่ต้องระวังการดีดการเด้งก็คือ 3237.28 นะคะ มุมมองว่า ราคามาลงอาจจะลงมาถึงที่นี่ทีเดียว แต่ตอนที่มาถึงละ3237โทษทีค่ะ3234 3234อาจจะต้อง wait and see ว่าดีดหรือเปล่า ถ้าไม่ดีดก็หลุด3234ก็พิจารณาหน้า sell ต่อนะคะ พิจารณาหน้า sell ต่อ แล้วชุดนี้ก็จะเป็นชุด position เข้า buy โอเค เป็นชุด position เข้า buy นะคะ 3172.24อ่ะนะคะคือจริงๆสวิงมันควรมา3234แหละ แต่ว่า3234ไม่ได้มีอะไร support เลยนะคะ ไม่ได้มีอะไร support เลย ดังนั้น มีโอกาสที่เขามาแนวรับแนวต้าน แนวรับแนวนอนทีเดียวเลยก็เป็นไปได้นะคะ 3172.24นะคะ ดูจากเส้น moving average 100 ก็ได้ คือมันหลุด 200 S4 มาแล้วใช่ไหมคะ มันก็ต้องมาหา 200 เลย แต่มันกว้างไปอ่ะ ก็เลยเอาขยับมาที่ 100 ขยับมาที่ 100 มันก็จะมีความสอดคล้องของราคาชุดนี้อยู่นะคะ ก็เลยคิดว่า แล้วราคามาถึงแล้วด้วย เส้นค่าเฉลี่ย เดย์มาถึงณวันนี้ กลัวเขามาเอาเลยวันนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น 3234 ก็ทิ้งไม่ได้ ยังต้องจับตาดู เขาอาจจะเด้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าเขาไม่เด้งแบบทะลุเลย ก็ทะลุหน้า sell แต่ถ้าเขาเด้งอาจจะ follow เล่นหน้า buy ได้สั้นๆนะคะ อาจจะเล่นหน้า buy ถ้าเขาเด้ง แต่กลัวไม่เด้ง เพราะว่ามันมาเส้นค่าเฉลี่ย day มาถึงแบบวันนี้เลยอ่ะ มันอาจจะมาทีเดียวนะคะ ก็วันนี้ขอเป็นถ้าเล่นแบบปลอดภัยนะคะ ก็เล่นหน้า sell สำหรับวันนี้เล่นหน้า sell ไปเรื่อยๆจนไปถึง 3234 wait and see ถ้าเด้งก็อาจจะปรับเล่นหน้า buy ได้สั้นๆนะคะ แต่ถ้าไม่เด้งทะลุเลย นู่นเลยค่ะ 3172.24 ดูพิจารณาเป็นแบบนี้ละกันเนาะนะคะสำหรับวันนี้ โอเคเข้าใจไหมคะทุกคนนะคะเข้าใจกดหัวใจให้หน่อยนะคะ เป็นการพยักหน้าตอบรับสักนิดหนึ่งนะคะ เป็นการตอบรับพยักหน้าสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ความรู้ทั้งหมดนี้เพื่อนๆสามารถมีความรู้วิเคราะห์ได้เองนะคะเวลาเราเทรดอะจิ๊บพยายามจะเทรดแล้วก็บอก ถึงเหตุผลเพื่อให้ทุกคนอะเทรดบนความเข้าใจ นะคะ แปวไม่เข้าใจครับ คุณจักริดอาจจะเป็นมือใหม่นะคะ ต้องลองเริ่มเทรดวันนี้เล่นหน้า sell ในระบบ Magic เลย M1 นะคะเล่นหน้า sell trailing 50พอเพราะว่ามันมีโอกาสดีดเด้งได้ตลอดนะคะอย่าถือ run ยาว นะคะเล่นหน้า sell ได้ตลอดเลยเด้ง sell เด้ง sell จนถึงราคา 3234.28 WNC นะคะถ้ามีการดีดกลับได้เนี่ยอาจจะต้องเล่นหน้า buy ระยะสั้นๆ นะคะระยะสั้นๆนะคะ buy สลับ sell แต่สุดท้ายเนี่ย เขาเป็นการ buy เพื่อขึ้นต่อไม่ใช่การกลับตัว3234อ่ะอาจจะแค่เด้ง แต่เด้งได้เยอะนะไม่ใช่ว่าถ้าเกิดเขาเด้งได้เขาเด้งได้เยอะอยู่นะคะอาจจะเด้งมาหาราคา Signal Pivot ก็ได้ในระบบ Magic นะคะแต่ สุดท้ายคือเด้งเพื่อลงต่อลงต่อยังไงคือจิ๊บมองเป้าจบคือ3172นะคะสำหรับคนที่ถือทองคำแท่งอาจจะพิจารณา รอนะคะที่ 3172.24 ในราคา spot นะคะในราคา spot 3172.24 ในราคา spot แล้วเข้าซื้อทองคำแท่งก็ได้ นะคะอันนี้ก็เป็นพิจารณากับการวางแผนราคาทองคำในการปรับฐานนะคะก็ควรจะหาเข้าซื้อในจุดบริเวณแนวรับที่แข็งแกร่งนะคะแล้วก็ รอดูว่าเขาจะสามารถกลับขึ้นไปได้ไหมนะคะอีกทีนึงตอนนั้นคือหน้างานละนะคะว่าจะกลับขึ้นไปได้ไหมนะคะถ้าเกิดว่าสามารถทำขึ้น pattern ขาขึ้นในคลื่นย่อยๆได้มีโอกาสกลับไปแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้สามารถทำ pattern ขาขึ้นในคลื่นย่อยได้มีโอกาสลงต่อมาเส้น200ใน time frame day ซึ่งก็ไกล ไกลแล้วโหดมากก็คิดว่าไม่น่าจะขนาดนั้น นะคะ ยังคิดว่าราคาทองคำยังขึ้นไม่จบการ อยู่เวรเนี่ยเป็นการสะสมฐาน นะคะเป็นการสะสมฐานในกรอบใหญ่ของ time frame โครงสร้างใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นก็นะคะวันนี้นะคะที่ทางราคาทองคำยังคงลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็คงลงได้อีกเยอะนะคะ ย้ำจุดที่ต้องเฝ้าระวัง 3234.28 อาจจะมีโอกาสเด้งได้บ้างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาทะลุเลยไม่เด้งเลยนู่นเลยเจอ 3172.24 นะคะแล้วถ้าเกิดว่า เขารับได้ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราไป ดูกันหน้างานนะคะบางคนอาจจะเก็บสั้น ก็ได้นะคะ แต่คิดว่าไปได้เยอะ นะคะ ไปได้เยอะอาจจะไปปิดแถวเส้น MA 200 ใน time frame H4 ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดแนวรับในอดีตมันก็เปลี่ยนเป็นแนวต้านเราใช้เส้นค่าเฉลี่ยกันในช่วงภาวะตลาดแบบนี้นะคะ ดึงเส้นค่าเฉลี่ยมาใช้น่าจะชัวร์กว่านะคะ โอเคนะคะ ก็หอมปากหอมคอนะคะสำหรับการทิศทางราคาทองคำในวันนี้ และท่านใดที่อยากจะมีความรู้ในการเทรดนะคะ ฟังไลฟ์จิ๊บแล้วไม่งงนะคะ ก็อยากจะให้เข้ามาเรียนในห้องปั้นนักเทรดซึ่งเป็นคลิปที่จิ๊บอัดเอาไว้แล้วก็สอนให้สมาชิกฟรีเลยนะคะ เพียงแค่เข้ามาเป็นสมาชิก คุณจะได้เข้าห้องปั้นนักเทรดเป็นห้องเรียนเทรดฟรี ไม่ต้องไปเสียค่าเรียนคอร์สเรียนที่ไหนนะคะ แล้วก็คุณยังจะได้ระบบ Magic FX Signal ทดลองใช้ฟรี 30 วันนะคะ เพื่อทำกำไรในเป็นเวลาถึง 1 เดือนเต็มนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถต่ออายุได้นะคะ ซึ่งไม่แพงเลย 990 บาท บางคนบอกว่าเทรดวัน 2 วันก็ได้ค่าเช่าแล้ว ใช่ เพราะว่าจิ๊บไม่ได้อยากจะเก็บค่าเช่าจากเพื่อนๆ อยากจะเก็บค่าเช่าจากเงินในตลาดนะคะ เพราะฉะนั้นจิ๊บก็ยังเฝ้ามองความสำเร็จกับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ อยากให้ทุกคนนำเงินจากตลาดมากินมาใช้มาใช้ชีวิตนะคะ ในวิถีชีวิตของเรานะคะ โอเคนะคะ ก็ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ไปที่ Line Official @traderjibb TRADERJIBB นะคะสำหรับสมาชิกเดี๋ยวไปเจอพูดคุยกันต่อในห้องกลุ่มของเรานะคะสำหรับวันนี้เช้าวันนี้ สวัสดีค่ะ